อ้าว ได้เวลาฟังธรรม ทำจิตใจให้เป็นบุญ จิตใจให้เป็นกุศล จิตใจมีบารมีนั่นเอง ทานบารมี วัตถุสิ่งของเป็นทาน สอง ธรรมทาน สาม ให้อภัยทานนั่นเอง การให้อภัยทานนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายต้อง ทำจิตใจให้เบิกบาน จิตใจให้ปล่อยวางให้ว่างเบานั่นเอง ถ้าเราไม่รับเอาความพยาบาทเบียดเบียน เราก็ไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง เรามีกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามแล้ว เราเอา บุญกิริยาวัตถุสิบอย่างแล้ว กรรมบถสิบนั่นเอง มาสร้างคุณงามความดี มาสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่หกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง สองร้อยกว่าปีแล้วผ่านมาแล้วเป็นวันจักรี วันที่รัชกาลที่หนึ่งท่านได้ สร้างวงจักรีมันมานั่นเอง มหา วงจักรีก็มีสิบราชการด้วยกัน หนึ่ง มหาการ สอง พานยักษ์ สาม รักมิตร สี่ สถิตธรรม ห้า จำแขนขาด หก ราชโจรัน เจ็ด ทันทุกข์ แปด ยุคทมิฬ เก้า ถิ่นกาขาว สิบ ชาวศรีวิไล ไทยมหารัฐ พัทธิราชจะมีหรือเปล่าก็เราไม่รู้นั่นเอง แต่เรารู้ว่า เราอยู่ในราชการปัจจุบันราชการที่สิบนั่นเอง เราก็เกิดในรัชกาลที่เก้าต่อมาถึงรัชกาลที่สิบ เราก็ถือว่าเกิดในถิ่นที่อันเหมาะควร เราก็เป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทยประเทศสยาม ประเทศที่มีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นในจิตใจนั่นเอง มีศีล มีธรรม มีกรรมฐาน มีการสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวัน เราก็จะเป็นคนที่เคารพทิศเบื้องบน เคารพทิศเบื้องหน้า เคารพทิศเบื้องขวา เคารพทิศเบื้องซ้าย เคารพทิศเบื้องหลัง เคารพทิศเบื้องล่างนั่นเอง นี่แหละความเคารพสี่อย่างหรือว่าความ ทิศทั้งหกอย่างนี้เราก็รู้จัก แต่เราต้องเคารพ ทิศเบื้องบนสูงสุดนั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงให้เรามีเคารพหก หนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้า สอง เคารพพระธรรม สาม เคารพพระสงฆ์ สี่ เคารพในความไม่ประมาท ห้า เคารพในการต้อนรับปฏิสันถาน หก คือการเคารพในการศึกษาเล่าเรียนนั่นเอง ถ้าเราไม่มีการศึกษาเล่าเรียนแล้ว เราก็จะไม่รู้ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่ากิเลส หยาบเป็นยังไง กิเลสอย่างกลางเป็นยังไง กิเลสละเอียดเป็นยังไง เราก็ไม่รู้นั่นเอง เราก็ไม่มีเป้าหมายที่จะไถ่ถอน เพราะอะไร เรามีตัวกูของกูอยู่เป็นประจำเลยไม่ไถ่ถอน ซึ่งทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนนั่นเอง กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปดก็จะพอกพูนในจิตใจของเรา เราก็จะไม่ บากบั่นขวนขวายเพียรเพื่อชำระ กิเลสอยู่ในจิตใจนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราเพียรข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธาเพียรข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง ถ้าเราไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้วเราก็ไม่ข้ามกามโอคะ ไม่ได้นั่นเอง ภวโอคะคือว่าติดในภพ ทิฏฐิโอคะติดในมิจฉาทิฏฐินั่นเอง อวิชชาโอคะ โอคะทั้งสี่เนี่ยเราต้องเพียรละ ถ้าเราไม่เพียรละไม่เพียรถอนโอคะทั้งสี่แล้วเราก็จมง่วนอยู่ในกามโลกรูปโลกอรูปโลกนั่นเอง เพราะความทุกข์ของมนุษย์นี่ก็ทุกข์แบบการแสวงหาการดิ้นรน แต่ความสุขของเทวดาก็ความสุขอันเป็นทิพย์นั่นเองที่เขาได้กระทำในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันเขาก็ติดอยู่ ก็ติดในสุขอยู่ เพราะว่า สวรรค์หกชั้นก็ติดในสุข สุขภูมิภูมิที่มีความสุขอันเป็นทิพย์อันเพลิดเพลินมีโอกาสจะหมดโอกาสจะจมจะแช่มากกว่ามนุษย์นั่นเอง แต่มนุษย์เป็นมนุษย์ที่สามารถรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาได้ เวลาเทวดาจะหมดบุญหรือว่าจะมาจุติ เขาก็ให้พรกันเพื่อจะให้เกิดเป็นมนุษย์นั่นเอง เพื่อจะไม่เพื่อจะมาสร้างคุณงามความเป็นมนุษย์เพื่อจะไปสวรรค์อีก หรือว่าจะไปพรหมอีก หรือหรือเข้าพระนิพพานก็ตามแต่ผู้ที่ให้พรหรือผู้ที่ได้กระทำบำเพ็ญมานั่นเอง เหมือนเทพธิดาตนหนึ่งที่ท่าน หมดบุญจากสวรรค์ไปชมสวนดอกไม้ที่เมืองสวรรค์แล้วตอนบ่ายคล้อยแล้วท่านก็ตกมาจากสวรรค์แล้วมาเกิดเมืองมนุษย์นั่นเอง ท่านก็ระลึกชาติว่าท่านเคยเป็นเทพธิดาอยู่ในสวรรค์ ท่านก็ทำบุญก็ปรารถนาไปเกิดในถิ่นที่อันเหมาะควรที่อันความเป็นทิพย์นั่นเอง ท่านก็ทำบุญก็อุทิศว่าขอให้ไปเกิดในสามีปฏิปันโน คือว่าเกิดในที่สมควรที่เราเคยตกมานั่นเอง ท่าน ได้มีครอบครัวได้ทำบุญตั้งแต่เด็กวัยกลางคนก็มีครอบครัวจนปัจฉิมวัยจนล้มหายตายจากไป ท่านก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นเดิมนั่นเอง เทวบุตรที่เป็นคู่บารมีของท่านก็ถามว่าท่านไปไหนต้องค่ำตั้งมืดแล้วตอนนี้เพิ่งมา เขาบอกว่าเราไปตกเมืองมนุษย์แล้วได้ทำบุญเพื่อจะมาเกิดในถิ่นที่ของท่าน เทวบุตรก็ถามว่าในเมืองมนุษย์มีคนประมาทหรือคนไม่ประมาทมากกว่ากัน นางก็บอกว่ามีคนประมาทมากกว่าคนไม่ประมาท เพราะอะไร เพราะคนเพลินในกามคุณเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ เลยจมแช่ในกามมาโทษนั่นเอง เพลิดเพลินในกามคุณ เลยไม่เกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อพระนิพพานสมบัตินั่นเอง นี่แหละความเป็นเทวดาก็เป็น ความสุขอันเป็นทิพย์อยู่ แต่ก็ยังมีติดอยู่ ยังติดยังง่วน ยังมีโอกาสหมดบุญ บางทีเราเจอคนดีอาจจะดี เจอคนไม่ดีอาจจะทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกันนั่นเอง นี่แหละอนุสัยเจ็ดอย่างที่เราทั้งหลายต้องเพียรละ หนึ่ง กามนุสัย หมกมุ่นในกามนั่นเอง ปฏิฆานุสัย ความขาดเคืองโมโหโทโสนั่นเอง เราก็เพียรละ สาม ทิฏฐานุสัย ทิฏฐิคือความเห็นนั่นเอง ลังเลสงสัย เราก็ละความลังเลสงสัย มานานุสัย เราก็ละมานะของเรานั่นเอง ห้าอย่างนี้แหละเป็นกิเลสอย่างที่หยาบอย่างละเอียดคือภาวานุสัย ติดในภพภูมิต่างๆ ติดใน รูปภพอรูปภพนั่นเอง ติดในสวรรค์หกชั้นก็ยังติดอยู่นั่นเอง นี่แหละ ผู้ที่ไม่มีปัญญาญาณก็ไม่สามารถจะ ไถ่ถอนจากภาวะราคะได้ ยังติดในราคะ ในความเป็นทิพย์ ในความเป็น รูปภพอรูปภพอยู่ ก็ยังติดง่วนอยู่ในสมาธิในฌานอยู่นั่นเอง เลยไม่มีปัญญาญาณ จะดำริออกจากกามนั่นเอง มรรคมีองค์แปดก็ไม่ครบเต็มที่เต็มกำลัง ความดำรินั่นเองก็ไม่เต็มที่เต็มกำลัง มีแต่ สัมมาทิฏฐิไม่มีความดำริเลยออกจากกามโลกรูปโลก อรูปโลกไม่ได้ พระพุทธเจ้าถึงให้เรามาเรียนรู้เรื่องมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง แล้วถูกธรรมนั่นเอง เราเห็นทุกข์นี้กำหนดรู้สิ่งที่ก่อทุกข์เราเพียรละ มรรคมีองค์แปดเพียรเจริญนิโรธทำให้แจ้งนั่นเอง จิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรค จิตพิจารณาจิตในกิเลสในจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ คือความดับทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรามีสัมมาทิฏฐิแล้ว แล้วเราก็ต้องมีความดำริด้วยนั่นเอง ดำริออกจากกาม กามโลก รูปโลก อรูปโลก ดำริในการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนนั่นเอง ก็จะมีปัญญา เต็มที่เต็มกำลังเหมือนดวงตาสองข้างของเรามองอะไรได้ชัดได้แจ๋ว ไม่ตาเข ไม่ตาเล ไม่ตาสั้น ไม่ตาบอด ก็จะถือว่าเราเป็นตาดีทั้งสองข้างนั่นเอง ฉะนั้นคนมีตาดีย่อมดีกว่าคนมีตาข้างเดียวนั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างเจริญมรรคได้ถูกต้องถูกจริงถูกตรงแล้วเราก็มีวาจาชอบประกอบด้วยธรรมไม่พูดเท็จไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกันนั่นเองเราจะมีวาจีชอบประกอบด้วยธรรมมีกายกรรมชอบคือไม่ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ ฆ่าสัตว์ต่างๆสองไม่ลักทรัพย์สามไม่ทำกามให้มากกว่าเดิมนั่นเองกายกรรมสามแล้วอาชีพที่เราไม่ฆ่าสัตว์อาชีพที่ถูกต้องนั่นเอง ไม่ขายมนุษย์ ขายเครื่องประหารสัตตายาพิษ ขายสิ่งของมึนเมาต่างๆนั่นเอง นี่แหละเป็นสัมมาอาชีพที่ถูกต้อง เราต้องทำสัมมาอาชีพที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรมนั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงให้เรามีอาชีพที่ถูกต้องแล้วเราก็จะเป็นคนที่ มีความเพียรที่ถูกต้องเพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น สอง เพียรชำระของเก่านั่นเอง สิ่งที่เป็นอุปกิเลสสิบหกนั้นมีทุกข้ออภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคือง อุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมาโคความลบหลู่ดูถูก ปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซ่าเทยยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ ซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอาติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเองอุปกิเลสสิบหกนี่มีทุกข้อก็ว่าได้เหมือนเรา ผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตามจะมีมีน้อยมีมากก็อยู่ที่คุณธรรมคุณงามความดีถ้าคุณธรรมคุณงามความดีมีมากกิเลสอุปกิเลสสิบหกก็มีน้อยไปเรื่อยๆ ถ้าอุปกิเลสสิบห้าคุณธรรมคุณงามความดีก็มีน้อยนั่นเองเพราะคนดีทำดีง่ายจะทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่ายง่ายจะทำดีนั้นยากนั่นเองฉะนั้นดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำจะไปสูงจะไปอยู่ต่ำอยู่อบายภูมิก็อยู่ที่การทำตัวทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นเอง เว้นอบายมุขสี่นักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเองนี่แหละอบายมุขสี่มันไปสู่อบายภูมิสี่ความทุกข์ไม่สางซานั่นเองฉะนั้นเราปรารถนานิพพานเราต้อง เอากายกรรมสามวจีกรรมสี่มาสร้างคุณงามความดีมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองเราจะมีความสุขซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติรูปภพสมบัติอรูปภพสมบัตินั่นเองแล้วเข้าสู่วิมุตติรสรสคือพระนิพพานนั่นเองอันเป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเองสัตว์ทั้งหลายต้องการคู่ต้องการหมู่ต้องการคณะ ต้องการไปสู่ความ เป็นคู่เป็นรูปเป็นนามนั่นเองฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงให้เราเพียรกั้นเพียรชำระอุปกิเลสสิบหกให้เบาบางให้ว่างเบานั่นเองสามให้เพียรทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมนั่นเองแล้วรักษาบุญกุศลเรือบุญเรือกุศลให้ไปสู่ พระนิพพานนั่นเอง ถ้าเราไม่มีเรือบุญเรือกุศลแล้วก็ไปพระนิพพานไม่ได้ เราก็จะง่วนอยู่ในกามโลกรูปโลกอรูปโลกนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรามี มี สัมมาวายามา สัมมาวายาโมนั่นเอง สัมมาวายามะยาโมต่างๆที่เราต้องเพียร กั้น เพียรชำระ เพียรกระทำ เพียรบำเพ็ญให้เต็มที่นั่นเอง นี่แหละเพียรสี่อย่างต้องมีอยู่ในจิตใจ แล้วมีสติปัฏฐานสี่ มีกาย เวทนา แล้วฝึกจิตแล้วเข้าถึงธรรมนั่นเอง เราก็จะเข้าถึงธรรมคุณงามความดี ทำบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง เราก็จะมีสติปัฏฐานสี่ แล้วเราก็มีสัมมาสมาธิคือความตั้งใจมั่นชอบประกอบด้วยธรรม ตั้งใจจะสร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อจะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวัน เราก็ทำมา สามสี่ ปี เราจะทำถึง ห้า ปี สิบ ปี หรือไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ แล้วแต่เมื่อใดลมหายใจเรามีเราก็ต้องทำไป เมื่อใดหูเรามีหูไม่หนวกตาไม่บอด เราก็ต้องฟังต้องเอากายกรรมสามวจีกรรมสี่มาสร้างคุณงามความดี ถ้าเราไม่ทำแล้วมันก็จะ เนิ่นช้ามันจะเสียเวลาไปวันๆหนึ่ง เราก็จะเป็นคนที่เหินห่างจากคุณงามความดีไปเรื่อยๆนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราเจริญมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธินั่นเอง นี่แหละเรามีสัมมาสมาธิแล้วมีปัญญาเพื่อจะรักษาศีลเพื่อจะเจริญสมาธิให้ตั้งมั่น เป็นคณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธินั่นเอง ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌานก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง เราจะมีฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ เราก็จะมีวิตก มีวิจาร มีปิติ มีสุข มีเอกตา มีอุเบกขานั่นเอง นี่แหละองค์แห่งสมาธิมีทั้งหมดหกองค์ด้วยกัน ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องรู้จักองค์ของสมาธิ เพื่อเราจะมีสมาธิที่ตั้งมั่น มีความดี ความ สุขในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง ความสุขในที่นี้คือว่าความสุขทางจิตทางวิญญาณ ไม่ใช่ความสุขทางเนื้อหนังมังสา ทางเนื้อหนังมังสาเป็นสุขที่หลอกลวง เป็นสุขที่แปลกเปื้อนไปด้วยราคะ ด้วยน้ำ ด้วยดินต่างๆนั่นเอง ทำให้เราจม ให้เราแช่ เราเนิ่นช้า เราเสียเวลา พระพุทธเจ้าให้เรายินดีเฉพาะต่อพรหมจรรย์อันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราเพียรข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธาเพียรมากข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาทเราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง ถ้าเราไม่เพียรกันสวดมนต์แผ่เมตตาต่ออายุคุณงามความดี ต่ออายุบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจแล้ว อายุ บุญกุศลบารมีก็จะหมดไปเบาบางไปมันก็มีแต่ราคะโทสะ โมหะฝังอยู่ในจิตใจ จิตใจก็จมแช่ก็จมจมแช่ไปในสิ่งต่างๆนั่นเองจะเป็นกามโทษทางกาย กายกรรมสามวจีกรรมสี่เนี่ยเป็นกิเลสอย่างหยาบที่เราเพียรละคือการเรามีศีลห้านั่นเองศีลห้ากาเมบ้าง ศีลห้าอพรหมจริยาบ้างอพรหมจริยาการยินดีในศาสนาพรหมจรรย์นั่นเองยินดีใน การถือการออกบวชในนั่นเองถ้าจิตใจเราบวชในแล้วบวชภายนอกมันไม่สำคัญบวชภายนอกเป็นแค่สมมุติถ้าเราบวชภายในเราจะเห็นฝันว่าเราเองเป็นพระเป็นผู้ที่ชำระเป็นผู้บวชในเป็นผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศล เป็นคนที่เพียรเห็นโทษในวัฏฏะสงสารนั่นเองเราจะเป็นคนที่ยินดีในพรหมจรรย์ยินดีในธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าพุทธเจ้าถึงตรัสว่า สัพพทานังธัมมทานังชินาติผู้ให้ธรรม ย่อมชนะการให้ทั้งปวงรสแห่งธรรม ย่อมชนะรสทั้งปวง ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวงการดับกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ อวิชชาต่างๆคือการดับทุกข์ทั้งปวงนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงให้เราหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้คุ้มนั่นเองคุมตัวเองให้อยู่รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรถ้าเราเกิดมาเพื่อจะเกื้อกูลกันเราจะเป็นกามคุณนั่นเองประโยชน์ตนก็ทำประโยชน์ท่านก็ทำประโยชน์ยิ่งอย่างยิ่งเราก็ต้องปรารถนาประโยชน์อย่างที่สามนั่นเองประโยชน์ที่ ปรารถนาซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่สงัดนั่นเองเราต้องทำประโยชน์อย่างยิ่งให้มันยิ่งไปสู่ความพ้นทุกข์ให้ได้ ถ้าเราไม่ทำประโยชน์ตนประโยชน์คู่ประโยชน์หมู่ประโยชน์สังคมแล้วเราก็เห็นแก่ตัว เราก็ไม่พากันสร้างคุณงามความดีใครสวดมนต์เขาไปว่าคนนั้นคนนี้ว่าสวดมนต์ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เวลาพระเทศดีบ้างไม่ดีบ้างเขาไปตำหนิติเตียนตัวเองก็ยังเทศไม่ได้นี่แหละ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อมันมีเยอะนั่นเองแต่เราจะรักในธรรมวินัยธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไม่มีผิดนะเองอุปกิเลสสิบหกอนุสัยเจ็ดประการแล้วนิวรณ์ห้าที่เราท่านทั้งหลายต้องเพียรละหนึ่งกามฉันทะสองพยาบาท สามถินนพิทะความง่วงเหงาหอนอน สี่อุรจากุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญ ห้าความลังเลสงสัยนั่นเองนิวรณ์ห้าเนี่ยที่กางกั้นไม่ให้เราสร้างคุณงามความดีกางกั้นไม่ให้เราสมาธิให้ตั้งมั่นนั่นเองเราก็จะไม่มีพละห้าอินทรีย์ห้าศรัทธาวิยะสติสมาธิแล้วปัญญานั่นเองนี่แหละ คุณเครื่องของสมาธินี่มันต้องมีห้าอย่างด้วยกัน หรือว่ามีวิตก มีวิจาร มีปิติ มีสุข มีเอกตา มีอุเบกขา แล้วเราก็จะเป็นคนที่มีพละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักการ รู้จักบุคคลนั่นเอง เรารู้จักการบุคคลแล้วเราก็จะเป็นทำตนให้ดีถ้าจิตใจเราเป็นบุรุษแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ละสักกายทิฏฐิได้ ละวิจิกิจฉาลังเลสงสัยได้ ละศีลตราปามาสได้ ละราคะได้ ปฏิฆะเราก็ละได้ รูปราคะอรูปราคะอุรัจจะกุกุจจะมานะอวิชชานั่นเอง นี่แหละ พระพุทธเจ้าถึงให้เราละสังโยชน์เครื่องผูกทั้งสิบอย่างเพื่อให้เราเป็นอรหันตผล เพื่อเราหลุดพ้นจากกามโลกรูปโลกนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราเรียนรู้ศึกษา เพราะอะไร เพราะเราเป็นเสขาบุคคล บุคคลที่ต้องเรียนรู้ศึกษา ถ้าเป็นอเสขาบุคคล บุคคลไม่ต้องเรียนศึกษา เป็นอรหันตผลนั่นเอง ฉะนั้นรู้มาก ยากนาน รู้น้อยพลอยรำคาญ ไม่รู้ไม่ชี้เป็นหนี้จนตาย รู้มากก็ไม่ลงปฏิบัติ รู้แต่ปริยัติไม่ลงมือปฏิบัติ มันก็รู้มากยากนาน รู้น้อยเราทั้งหลายรู้น้อยก็พลอยรำคาญตัวเอง ทำไมจำไม่ได้อนุสติสิบ บุญกิริยาวัตถุสิบ กรรมบทสิบ ทำไมเราระลึกไม่ได้ หรือเราจำไม่ได้ เราทำไมเป็นอย่างนั้น บ่มีสิบ มีกี่ข้อเราก็เรียงนับไม่ได้นั่นเอง นี่นะบ่มีของพระพุทธเจ้าที่ท่านบำเพ็ญมาตั้งแต่เตจะสุเนมะนาจะภูวิเวนั่นเอง นี่แหละพุทธเจ้าสิบชาติ ก่อนจะมาถึงชาติที่สิบสองที่ท่านได้เป็นเจ้าชายสิทธัตถะจนได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นชาติที่สิบสอง ไม่ชาติที่ไม่ใช่ชาติที่สิบนั่นเอง เป็นชาติที่สิบสอง ชาติ สิบแรกคือว่าเป็นชาติของเตชะสุเนมะนาจะภูวิเวบ่มีสิบเต็มที่บ่มียี่สิบท่านก็ทำเต็มที่ ปรมัตถบ่มีที่ท่าน ทำความเพียรตั้งหกปีกว่าจะได้ตรัสรู้นั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านถึง สร้างปัญญาญาณอย่างรู้ท่านเป็นปัญญาธิกะองค์เดียวในพุทธกัปนี้ พระศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้าท่านก็เป็นวิริยะธิกะองค์เดียวในพุทธกัปนี้นั่นเอง แต่สัทธาธิกะมีแต่องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง องค์ที่สามนั่นเป็นสัทธาธิกะ พระพุทธเจ้ากกุสันโธ พระพุทธเจ้าโกนาคม พระพุทธเจ้ากัสสโปนั่นเอง นี่แหละท่านเป็นสัทธาธิกะอายุตั้งสี่หมื่นปี สามหมื่นปี สองหมื่นปีนั่นเอง ท่านเป็นสัทธาธิกะทั้งสามองค์ แต่พุทธเจ้าโคตมะของเราท่านเป็นปัญญาธิกะ ที่ท่านทำความเพียรตั้งเนิ่นนาน เพราะท่านปรารถนาเป็นปัญญาธิกานั่นเอง ท่านเลยมีการอธิษฐานในใจตั้งเจ็ดอสงไขยเอ่ยวาจาอีกเก้ารวมเป็นสิบหก ได้พุทธพยากรณ์อีกสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปถึงเป็นพระพุทธเจ้า ท่านบำเพ็ญทั้งยี่สิบอสงไขยปลายแสนมหากัปกว่าจะได้ตรัสรู้นั่นเอง ฉะนั้นท่านทำความเพียรมามาก พระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรท่านบำเพ็ญ เพียรกว่าจะได้ตรัสรู้แปดสิบอสงไขยนั่นเอง นี่นะท่านเป็นวิริยะธิกะ พระพุทธเจ้ากกุสันโธ ท่านบำเพ็ญตั้งหกสิบอสงไขย โกนาคมบำเพ็ญตั้งห้าสิบอสงไขย กัสสโปบำเพ็ญตั้งสี่สิบอสงไขย ท่านเป็นสัทธาธิกานั่นเอง ฉะนั้นเราปรารถนาซึ่งเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร เราต้องรู้จักพุทธเจ้าห้าพระองค์ กกุสันโธโกนาคม กัสสโปโคตโม พระศรีอริยเมตไตรโยองค์ที่ห้าที่จะมาอุบัติ เหมือนคนโบราณเขาอธิษฐานจะเอาข้าวใส่บาตรเขาก็ อธิษฐานว่าข้าวของข้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นทูลหัวถวายพระพุทธเจ้า น้อม น้อมบูชาพระธรรม จิตใจน้อมถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการอันใกล้นี้เธอนั่นเอง อีกล้านปีท่านจะอุบัติมาแล้วนั่นเอง แต่เราบ่มียังไม่เต็มที่เต็มกำลัง ยังไม่เป็นอรหันต์ ถ้าเราเป็นอรหันต์คงไม่เกินพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง เราต้องปรารถนาไว้ ซึ่งเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร ต่อไปนี้เราก็จะบำเพ็ญทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขาบ่มีสิบ สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาและวางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้ เราก็จะเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรแน่นอน ตามที่เราปรารถนาเราตั้งใจ ถ้าเรามีบุญมีกุศลมีบารมีเหมือนเรามีทรัพย์สินสมบัติมาก มีอริยทรัพย์มาก เราจะเกิดก็ได้ ไม่อยากเกิดก็ได้ ตามที่เราปรารถนานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องปรารถนาตั้งใจ เพื่อจะให้ถึงเป้าหมายที่เราดำริออกจากกาม ออกจากกามโลกรูปโลก เพราะคนในโลกมีแต่ราคะโทสะโมหะ ไม่ว่าอยู่ใกล้ตัวเรา อยู่รอบๆข้างเรา ก็มันก็มีทุกอย่างนั่นเอง มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง แม้แต่ตัวเราก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นเอง เราถึงมีความเมตตาต่อกัน เมตตาแบบเกื้อกูลกัน ไม่ใช่เรามีอคติซึ่งกันและกัน อคติเพราะความรัก อคติเพราะความโกรธ อคติเพราะความหลง อคติเพราะความกลัวนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องละอคติ ออกจากจิตใจแล้วเราก็มีคติที่ดีนั่นเอง คติที่เราดำริออกจากกาม ดำริในการไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราก็จะมีความสุขเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนั่นเอง ที่สุดคือ พระนิพพานอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเพียรข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา เพียรข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจงหลุดพ้นด้วยความเพียร เพียรเรียนรู้ศึกษา เพียรเรียนปริยัติรู้คัมภีร์ เพียรปฏิบัติดีเพื่อรู้เท่าทันกิเลส เพียรเข้าถึงปริเวทเพื่อจะปล่อยวางนั่นเอง ตามดูก่อน ตามรู้ แล้วค่อยทันเท่าแล้วค่อยทันนั่นเอง ค่อยชำระกิเลสออกไปทีน้อยทีน้อย เหมือนดินพักพอกหางหมูเราขัดทีละน้อยละน้อยมันก็จะเบาบางว่างเบานั่นเอง ไม่รับเอาอุปกิเลสสิบหกมันก็เป็นไม่เป็นทุกข์ในวัฏสงสาร เพราะคนเราเกิดมาเพื่อจะเกื้อกูลกันนั่นเอง เกิดมาเพื่อจะอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน เพื่อจะเป็นกามคุณนั่นเอง เราจะไม่เป็นกามโทษ สิ่งที่เป็นโทษคือการไม่ให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นการพยาบาทเบียดเบียน พระพุทธเจ้าท่านถึงมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นเอง นี่แหละพรหมวิหารสี่ ท่านมีครบมีพร้อมมีเต็มที่เต็มกำลัง ท่านถึงตรัสกล่าวว่าพระนิพพานเป็นธรรมกาย สองเป็นพรหมกาย สามเป็นพุทธกาย สี่ไม่ติดภูมิต่างๆนั่นเอง กามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิไม่ติดในอะไรทั้งนั้น ท่านเลยล่าไหลไปสู่วิมุตติรสรสเดียว คือรสพระนิพพาน อันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ไปนิพพานไม่สามารถไปเป็นคู่ได้ อยากไป ไปต้องไปคนเดียว เหมือนเราต้องมีพระธรรม เลขหนึ่งกับหนึ่งสิบเอ็ดหนึ่งกัน เหมือนพระธรรม มีสามสิบแปด สาม สามกับแปดรวมเป็นสิบเอ็ด พระพุทธเจ้ามีคุณห้าสิบหก ห้ากับหกก็รวมสิบเอ็ดนี่แหละ เราจะไปกับพระธรรม เราไม่เอาผัวเอาเมียเอาลูกเอาหลานไป เราไปพร้อมพระธรรมคำสั่งสอน ไปพร้อมบารมีที่เราได้สร้างเต็มที่แล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่หลุดพ้นกามโอคะ ภาวะโอคะ ทิฏฐิโอคะ อวิชชาโอคะ โอคะทั้งสี่นี้เราก็เพียรข้ามไปสู่ความหลุดพ้นได้นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรามีความสุขในการสวดมนต์แผ่เมตตาในการฟังธรรม เพราะอานิสงส์ของการฟังธรรม ได้อานิสงส์ตั้งห้าอย่าง หนึ่ง ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังมา สอง ทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ทำความคิดเห็นให้ตรงต่อพระนิพพาน ห้า ขณะที่ฟังจิตใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วน้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ถ้าจิตใจเราไม่ตรงต่อพระนิพพานเราก็แวะซ้ายแวะขวา ไม่ถูกน้ำวนวนไว้ เน่าในภายในถูกมนุษย์อมนุษย์จับไว้มันก็ไม่ลาดไหล มันก็ไม่ตรงสู่พระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นพระนิพพานอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยาก ฉะนั้น ความสว่างแค่ปลายอุโมงค์เราต้องยินดี ความสว่างแค่ปลายอุโมงค์เราอย่ายินดีในความมืด ความหลงในอวิชชา เพราะอวิชชาทำให้มีสังขาร สังขารทำให้มีวิญญาณ วิญญาณให้มีนาม มีรูป นามรูปก็มีสลายตนะ สลายตนะก็มีผัสสะ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานก็มีภพ ภพก็มีชาติ ชาติก็มีชรามรณะโสกปริเทวะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์แล้วก็มาอวิชชานั่นเอง ทุกข์อวิชชามันก็ตัวเดียวกัน ฉะนั้นเราต้องต่อบุญต่อกุศลต่ออายุของเราให้มีบุญกุศลมีบารมียิ่งขึ้นไป เพื่อจะเป็นบาทฐานเข้าสู่พระนิพพานคือนิโรธคือความดับทุกโศกโรคภัย พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่านิพพานังปรมังวดันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง เราต้องคู่กับธรรมอันยิ่งเราถึงไปพระนิพพานได้ ถ้าเราจิตใจเราไม่คู่กับ ธรรมอันยิ่งแล้วเราไปนิพพานไม่ได้แน่นอน ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายกลุ่มได้หมดทัศสดชื่น กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิเราทั้งหลาย เราทั้งหลายต่างมารวบรวมกันฟัง รวบรวมกันสวดมนต์แผ่เมตตาต่ออายุคุณงามความดี บุญกุศลบารมีที่เราได้กระทำน้อมแผ่ให้พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้น อยู่ในภพภูมิคติใดขอให้รับรู้อยากทราบรับอนุโมทนาบุญทาน การกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น หากมีความทุกข์อยู่ก็พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สร้างคุณงามความดีจงเป็นภาวะเดชะปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ